วันนี้ผมเอากระเป๋า Billingham สองศูนย์เจ็ด มาใช้นะครับ เป็นกระเป๋าที่เป็นอังกฤษแท้ๆนะครับ วัสดุการผลิต ฝีมือการผลิตประณีตมากๆ ใช้วัสดุอย่างดีนะครับ แน่นอนว่ามันไม่ใช่กระเป๋าที่เบาที่สุด ไม่ได้มีช่องเก็บของเยอะที่สุด ไม่ได้จุที่สุด แต่ว่าเป็นกระเป๋าที่เราต้องมีเอาไว้ใช้งานครับ
Billingham เป็นกระเป๋ากล้องที่ช่างภาพทั่วโลกรู้จักดีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยรู้จักตั้งแต่เริ่มหัดถ่ายรูปเลย ผมเห็นผู้ใหญ่ที่มีกระตังหลายคนนะครับ จะใช้กระเป๋ากล้องแบรนด์นี้ ในยุคนั้นเนี่ยถ้ากล้อง สามสิบห้า นะครับ ก็ต้อง Leica Contax ถ้า medium format ก็ต้อง Hasselblad Rollei ขาตั้งก็เป็น Gitzo นะครับ เลนส์ก็เป็น Leica Zeiss Angénieux กระเป๋ากล้องเนี่ยก็ต้องเป็น Billingham Billingham ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ที่ประเทศอังกฤษ จนปัจจุบันเนี่ย Billingham ก็ยังเป็นอังกฤษแท้ๆนะครับ ใช้วัสดุแล้วก็ตัดเย็บด้วยมือที่อังกฤษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จุดเด่นของ Billingham อยู่ที่วัสดุที่ใช้นะครับ ใช้วัสดุที่สวย high class ทนทาน แล้วก็ต้องกันน้ำโดยไม่มี rain cover นะครับ อย่างหนังเนี่ยใช้หนัง full grain เลยนะครับ การตัดเย็บเนี่ยประณีตแบบสุดชีวิตนะครับ และต้องทนทานต่อการใช้งานหนักด้วย กระเป๋า Billingham เนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์เสมอนะครับ รูปแบบจะเป็นแนวคลาสสิก ยิ่งใช้ยิ่งดูสวยนะครับ มันจะไม่ได้ดูโทรมหรือเก่าก
ระเป๋า Billingham นะครับ มันก็จะเหมือนกระเป๋าไฮโซทั้งหลายนะ คือมันสามารถซ่อมแซมได้ตลอดอายุการใช้งาน แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกระเป๋าที่แพงอย่างไร้สาระ ส่วนที่อยู่กับผมตอนนี้คือ Billingham สองศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างขนาดกลางที่สามารถบรรจุกล้องพร้อมเลนส์หนึ่งตัว เลนส์อีกสองตัว รวมเป็นสามตัวนะครับ ซึ่งนำเข้าอย่างถูกต้องโดยบริษัท Markmarcross นะครับ แพ็กเกจที่มาเนี่ยก็จะครบหมดทั้งกล่องบรรจุสีดำนะครับ ซองผ้า Billingham ที่นำเข้าโดย Markmarcross นะครับ จะมีการรับประกัน ห้า ปี โดยสามารถลงทะเบียนได้ผ่านทาง ไลน์ Markmarcross Official เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวกระเป๋า Billingham สองศูนย์เจ็ด ใบนี้กันดีกว่าครับ
เริ่มจากวัสดุนะครับ ตัวผ้าเนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์ไนท์สามชั้น ลักษณะมันจะคล้ายๆ canvas นะครับ แต่มันเป็นผ้าสังเคราะห์ ดีกว่า canvas ตรงที่มันจะทนทานมากกว่า ทำความสะอาดง่าย มันจะเก่าช้านะครับ ที่สำคัญคือตัวผ้าจะกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะในเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีชั้นยางแทรกอยู่ ทำให้น้ำมันซึมผ่านไม่ได้นะครับ แต่ว่าผ้ามันก็จะหนักขึ้นไปด้วยนะครับ อันนี้ส่วนบริเวณที่รับแรงขอบต่างๆเนี่ยจะใช้หนังร่วมกับไฟเบอร์ไนท์เย็บติดกันอย่างแข็งแรงเลยนะครับ หนังจะใช้หนังลูกวัวที่เป็น full grain นะครับ ซึ่งเป็นหนังวัวที่ดีที่สุด ส่วนข้อต่อต่างๆใช้ทองเหลืองแท้ทนทานไม่เป็นสนิมแล้วก็ดูสวยงามด้วย อย่างที่บอกนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยจะเน้นความคลาสสิก ตัวกระเป๋าจึงเป็นแบบสะพายข้างสายสะพายกระเป๋าจะหนาแล้วก็ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ตรงส่วนที่ติดกับตัวกระเป๋าจะเป็นตัว Y เป็นเอกลักษณ์ของ Billingham เลย ซึ่งทำให้กระเป๋าเนี่ยไม่เกิดการพลิกคว่ำลงมา มีรองบ่ารุ่น เอส พี ห้าสิบ ทำจากหนังแท้ full grain นะครับ ด้านหลังมันจะบุฟองน้ำเพื่อให้นุ่มแล้วก็มีวัสดุกันลื่นด้วย สามารถถอดออกได้นะครับ ตรงรองบ่านี้ก็หลายตังค์แล้วนะครับ ฝากระเป๋ามีหูหิ้วที่ถอดเปิดได้ส่วนสายล็อกใช้หนังกับหมุดนะฮะ อย่างที่บอกว่า Billingham เนี่ยจะเน้นคลาสสิก วิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้เปิดกระเป๋าได้ไม่เร็วนะครับ ข้อดีคือปลอดภัยที่สุดแล้วนะฮะ ตัวฝาจะกันน้ำด้วย เวลาฝนตกนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับสำหรับ Billingham เปิดฝามาจะเจอซิปนะครับ ตีตา Billingham อย่างหรู แล้วก็ทนทานใช้ยันรุ่นเหลนเลยนะครับ กันน้ำ ฝานะครับมันจะเป็นโครงอลูมิเนียม พอเปิดออกมันก็จะอ้าเองเลยด้านในจะบุฟองน้ำกันกระแทกนะครับ มีช่องใส่ของสองช่อง ตัวแบ่งหนึ่งอันนะครับ สามารถสับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายได้ ด้านข้างมีช่องใหญ่หนึ่งช่อง ช่องเล็กอีกสองช่อง ด้านในเราสามารถใส่กล้องใหญ่ๆ อย่าง Fujifilm จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ได้หนึ่งตัวพร้อมเลนส์ ยี่สิบสาม เอฟ สี่ นะครับ กับเลนส์แบบ หนึ่งร้อยสิบ เอฟ สอง ในช่องเก็บได้ ที่เหลือก็จะใส่ของกระจุกกระจิกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Sony เอ เจ็ด อาร์ สาม นะครับ สามารถใส่เลนส์ Batis ได้ประมาณ สามสี่ ตัวนะครับ กับกล้องหนึ่งตัว กระเป๋ามีช่องด้านหน้าอีกสองช่องนะครับ ล็อกด้วยกระดุมทองเหลือง เราสามารถใส่พวกลูกยางเป่าลม ผ้าเช็ดเลนส์ แบตเตอรี่ กระเป๋าตังค์ โทรศัพท์ power bank สายชาร์จ อะไรลงไปได้ ขนาดกระเป๋าเนี่ยความจุ สิบ ลิตรนะครับ ด้านในจะมีขนาด สามร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อยยี่สิบ มิล น้ำหนักกระเป๋าเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลนะครับ ใส่ของในกระเป๋าก็จะหนักแถวๆประมาณ สามสี่ กิโลนะครับ พอจะเดินถ่ายภาพได้ทั้งวันแบบไม่ทรมาน
ได้เวลามาสรุปการใช้งานกระเป๋า Billingham สองศูนย์เจ็ด ใบนี้กันแล้วครับ
อย่างแรกกระเป๋าสวย สวยที่สุดของวงการกล้องแล้วนะครับ วัสดุตัดเย็บเนียบเนียน หาตำหนิไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ต้องยอมเขานะครับ สามคือมันใช้งานภาคสนามได้จริงๆ ไม่ได้แบบเอาหรูเอาหล่ออย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าถามว่ามีอะไรอยากให้ปรับไหม โดยที่ยังต้องคงความเป็น Billingham เอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็มีอยู่เรื่องเดียวเลยที่อยากให้ปรับนะครับ ก็คืออยากให้สายสะพายที่บ่าเนี่ยมันเอียงรับกับแนวบ่า เพื่อให้แรงกดเนี่ยมันกระจายเต็มแนวบ่านะครับ เราจะสามารถสะพายกระเป๋ากล้องหนักๆได้ทั้งวัน โดยที่เราไม่เจ็บบ่าเลยนะครับ
ใครที่คิดจะใช้กระเป๋า Billingham นะครับ ต้องยอมรับคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ให้ได้นะครับ
อย่างแรกนะครับ เราอาจจะเฮ้ยทำไมกระเป๋าหรูช่องมันมีน้อยจัง จริงๆ ถ้าเรา ถ่ายภาพภาคสนามแบบเดินถ่ายเนี่ย เราไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่าความจุของกระเป๋าเนี่ยมันไม่ได้เยอะมาก แล้วกระเป๋ามันเป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ ไม่ได้เน้นใส่ของมากมาย ใส่ของจุกจิกเยอะแยะ เอาไปเฉพาะที่ใช้งานจริงๆ ถ้าเราใส่แบบทุกคนทุกอย่างไปหมดแล้วสะพายข้างเนี่ย รับรองเข้าโรงพยาบาลแน่นอนนะครับ กระเป๋ากล้องแบบสะพายข้างมันจะเหมาะกับการเดินถ่ายภาพไปเรื่อยๆ เน้นเดินทางไม่ได้สมบุกสมบัน ไม่ได้ trekking ไม่ได้ลุยหนักๆนะครับ ถ้าใช้แบบนั้นแนะนำเป็น backpack มันจะกระจายน้ำหนักได้ดีกว่า เดินไกลๆโหดๆปีนเขาอะไรได้ดีกว่านะครับ อย่างที่สามเนี่ยคือน้ำหนักกระเป๋าเปล่ามันไม่ได้เบานะครับ เพราะว่ามันเป็นผ้าไฟเบอร์ไนท์สามชั้นกันน้ำนะครับ อันนี้ต้องย้ำทำให้มันต้องมีชั้น layer ที่ทำหน้าที่กันน้ำเพิ่มเข้ามาหลายชั้นมากนะครับ ซึ่งมันก็จะทำให้กระเป๋าเนี่ยหนักขึ้นด้วย
สรุปสั้นๆนะครับสำหรับกระเป๋า Billingham โดยเฉพาะรุ่น สองศูนย์เจ็ด อันนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่กระเป๋าที่จุที่สุด ไม่ใช่กระเป๋าที่หยิบของได้ไวที่สุด แต่มันใช้วัสดุที่ดีที่สุด และมันใช้งานได้จริงนะครับ เป็นกระเป๋ากล้องที่ยังไงสุดท้ายเนี่ย คุณต้องมีเอาไว้สักใบหนึ่งครับ